นี่แหละครับทำไมเป้าหมายเจ๋งๆ อย่างบางคนบอกว่าอยากจะไปเป็นครูอาสาบนดอย จะไปใช้ชีวิต slow life ทำสวนที่ต่างจังหวัด บางทีมันก็ไม่ work งานวิจัยพบว่าการแค่พลิกประโยควางแผนแบบนี้ช่วยให้ทำเป้าได้จริง ถ้าคุณอยู่ในวัย 45 ขึ้นไป อยากเข้าใจเทคโนโลยีแบบง่ายๆ ใช้ gadget ให้ชีวิตเบา และมีชีวิตในจังหวะที่นิ่งขึ้น ที่นี่คือคลับของคุณ ถ้าคุณอายุ 45-60 แล้วก็ดูคลิปนี้อยู่ เคยรู้สึกแวบๆเหมือนกันไหมครับว่า ชีวิตครึ่งหลังเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนกันแน่ดี บางคน Early Retire มาแล้วนะครับ เกษียณเร็วนะ มีเงินมีเวลา แต่ว่ากลับยังรู้สึกไม่แน่ใจ บางคนมีลูกโตไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วก็รู้ว่าตัวเองยังอยากทำอะไรประมาณไหน แต่ก็ยังไม่ชัดอยู่ดี อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งนะ ตั้งเป้า Early ตอนอายุ 45 แต่ก็ทำไม่ได้นะครับ มาได้จริงๆ เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วตอนอายุ 48 นะครับ แล้วก็เคยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวรอบโลก แล้วก็จะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเงียบๆนะ พอดีเป็นคนไม่มีลูกอะไรเงี้ย แต่เนี่ยผ่านมา 3 ปีนะ ชีวิตประจำวันคือตื่นมาแล้วก็นอนไถจอไปทั้งวันดู Netflix อย่าว่าแต่รอบโลกเลยนะ อยุธยาเนี่ยยังไม่ไปเลยนะครับ เวลากลุ่มเพื่อนนัดกันก็ไม่เคยมาโทรไปตามก็บอกขี้เกียจออกจากบ้านขี้เกียจแต่งตัว คือไม่ถึงกับเป็นซึมเศร้านะ แต่ว่ามันเริ่มแบบว่าเฉาๆเหี่ยวๆแล้ว มีงานวิจัยจาก Greater Good Science Center ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์นะครับ เขาก็ วิจัยแล้วก็พบว่าการที่เรามีเป้าหมายในชีวิตช่วงวัยกลางคน ไม่ใช่แค่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่มันยังสัมพันธ์กับสุขภาพกายและก็ใจของเราที่ดีขึ้นในอีก 4 ปีข้างหน้า นับจากนาทีที่ตั้งเป้านั้นด้วย คลิปนี้ผมก็เลยอยากชวนมาคุยกันว่า ถ้าชีวิตครึ่งหลังของเราไม่โกหกตัวเองนะ มันควรจะเริ่มยังไง อ่ะสมัยก่อน นะครับ เราอาจจะตั้งเป้าว่าเดี๋ยวถ้ามีเงินพอรวยนะ จะรีบเกษียณก่อนกำหนดนะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวรอบโลก จะไปปีนเอเวอเรสต์นะ ไปมาดากัสการ์อะไรเงี้ย แต่พอถึงจุดนี้ในชีวิตจริงๆ ก็คือจุดวัยกลางคน ก็ยังทำงานอยู่ยังไม่ได้เกษียณนะ แต่ก็อาจจะเริ่มถามตัวเองแล้วว่าไอ้ที่เคยมโนเอาไว้อะเราอยากทำจริงๆหรือเปล่า หรือตอนนั้นแค่บอกตัวเอง เพราะว่ามันกำลังซ่ากำลังแบบว่าแหม ไฟมันแรงมันยัง fresh อยู่โลกยังสดใสอยู่นะครับ มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งชื่อแดเนียล เลวินสันซึ่งคนนี้เก่งเรื่องพัฒนาการของวัยผู้ใหญ่ที่มีความสุขนะครับ เดี๋ยวเอาไว้สักคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเอาแนวคิดของเขามาคุยมันน่าสนใจนะครับ แดเนียลเนี่ยบอกว่า ถึงช่วงเปลี่ยนผ่านของคนวัย 40-60 ที่เขาเรียกว่า midlife transition ซึ่งก็คือช่วงที่เราจะต้องกลับมาทบทวนครับว่าสิ่งที่เราทำมาครึ่งชีวิตเนี่ยมันใช่เราจริงๆหรือเปล่า ผลก็คือคนที่เคยพยายามทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่วัยหนุ่มสาว แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆนะครับ มันจะรู้สึกว่าว่างเปล่าหรือว่าเบื่อเบื่อง่าย นี่แหละครับทำไมเป้าหมายเจ๋งๆ อย่างจะไปเป็นครูอาสาบนดอย จะไปใช้ชีวิต slow life ทำสวนที่ต่างจังหวัด บางทีมันถึงไม่ work ถ้าหากว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา มันไม่ได้อยากแบบนั้น ไม่ได้อยากแบบเข้าเส้นขนาดนั้น ฉะนั้น เราต้องเริ่มจากการคุยกับตัวเองให้จบก่อนครับ ก่อนที่จะตั้งเป้าครึ่งหลังในชีวิตเนี่ย เราต้องมาหาคำตอบจากตัวเอง 2 ข้อ ข้อ 1 อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วเราสบายใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำแล้วมันดูดีบนโซเชียล อัพ IG อัพเฟซไปแล้วคนมากดไลค์รัวๆ แต่ว่าเบื้องหลังจอนี่เรากำลังแบบว่า suffer ทุกข์ทรมานอยู่อะไรอย่างเงี้ย กับ2นะครับ อะไรที่เราอยู่กับมันได้นานๆ แม้ว่ามันไม่เวอร์แบบโอ้โหจะเปลี่ยนแปลงโลกนะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ เช่นการตื่นสายแต่ว่าไม่ต้องรีบ ได้ชงกาแฟอ่านหนังสือ เปิดเพลงเก่าๆ ฟังสักครึ่งชั่วโมงอยู่ระเบียงคอนโดอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้หรือเปล่าที่เราต้องการ มันอาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้ นั่นแหละครับ คือกำลังจะบอกว่า ถ้าเราตอบ2ข้อนี้ได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของเป้าหมายที่ไม่หลอกตัวเอง มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อ่ะสมมุตินะฮะ สมมุติว่า คุยกับตัวเองเก็ตแล้ว รู้กันดีแล้ว รู้ใจกันเองดีแล้ว ทีเนี้ยมาลองทำ3เรื่องนี้ ข้อแรกนะครับ หยิบสมุดบันทึกมาเขียน 5 เรื่องที่ทำแล้วมีพลังกับ 5 เรื่องที่ทำแล้วหมดแรง ตัวอย่างเช่น บางคนบอกว่าอาจจะตื่นมาตอนเช้าไปเข้ายิมออกกำลังแล้วปิดท้ายด้วยซาวน่า นั่นแหละคือทำให้สดชื่นมีแรง กับการที่แบบว่านอนดึก นอนดูทีวีจนดึกแล้วก็นอนไม่หลับ อันนั้นทำให้หมดแรง พอเรารู้ทั้ง 10 อย่างนี้ ไอ้ 5 อย่างที่ควรทำก็ทำต่อไป 5 อย่างที่ไม่ควรก็ต้องเลิกเลยนะครับ ข้อ 2 เลือกมาแค่1เป้าหมายต่อปีที่เป็นเป้าหมายที่จริงจังหน่อย แต่ว่าจับต้องได้ และมันก็ต้องสอดคล้องกับ สิ่งที่ตัวเองเคยคุยเข้าใจกันไปแล้วกับตัวเองก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นบางคนบอกว่าเป้าหมายคือปีนี้จะเรียนเล่นกีตาร์หรือว่าจะเขียนไดอารี่ส่งพลังให้ตัวเอง เนี่ยคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายแบบเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องอลังการระดับ global scale แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ลงมือทำเลยนะฮะ เช่นอาจจะแบบก็ไปหาซิว่ามีใครสอนกีตาร์บ้างโรงเรียนที่ไหนสอน หาสมุดไดอารี่สวยๆปากกาเขียนลื่นๆมาไว้แล้วก็ลงมือทำในสิ่งนั้นเลย ข้อ 3 นะครับ ตั้งแผนแบบเทคนิค if then ถ้าจุดๆๆฉันจะจุดๆนักจิตวิทยาเขาเรียกว่า implementation intentions นะครับ เช่น ถ้าเป็นเช้าวันอังคาร ฉันจะ ไปเดินเล่นที่สวนก่อน 8 โมง แทนที่จะวางแผนว่าทุก 8 โมงเช้าวันอังคาร ฉันจะไปตลาดนะปามี่ก็มา งานวิจัยก็พบว่าการแค่พลิกประโยควางแผนแบบนี้ช่วยให้เราทำตามเป้าได้จริง แล้วก็จะลดการเลื่อนผัดวันประกันพรุ่งออกไปได้นะครับ แล้วมันก็จะได้ผลดีมากด้วย แล้วแบบนี้เป้าหมายของเราก็จะไม่ค้างเติ่งอยู่ในหัว แต่ว่ามันได้เริ่มลงมือจริงๆแล้วนะครับ หลายคนเคยเจอชีวิตครึ่งแรกที่เต็มไปด้วยการต้องพิสูจน์ตัวเองต้องทำตามค่านิยมของสังคมต่างๆนานานะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมันต่างออกไปครับ มันคือช่วงที่เราจะได้ฝึกการยอมรับมากกว่าการแข่งขันยอมรับอะไรยอมรับว่าโลกเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ของมันคนนั้นก็เป็นแบบนั้นของเขาไม่ต้องไปคิดเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้มันมีงานวิจัยเรื่อง mindfulness ช่วงวัยกลางคนนะครับเขาก็บอกไว้บอกว่าการที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบันนะครับจะช่วยให้เราจัดการกับความเครียดหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คนพุทธเราน่าจะคุ้นดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป้าหมายครึ่งหลังในชีวิตมันไม่ควรจะเป็นเรื่องรวยมากกว่าหรือว่าสำเร็จมากกว่าแต่ว่ามันคืออยู่กับชีวิตที่เลือกให้เข้ากับตัวตนแท้จริงได้อย่างสงบนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วเริ่มคิดว่า เราจะมีชีวิตที่มีความหมายในแบบที่เรารู้สึกจริงๆได้ยังไงแสดงว่าเพื่อนๆพี่ๆถึงจุดที่เริ่มไม่หลอกตัวเองกับชีวิตครึ่งหลังแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากอันนี้เล่าไปผมก็ต้องเตือนตัวเองไว้ด้วยเหมือนกันนะฮะก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณนะครับที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้เรื่องของเทคโนโลยีง่ายๆเพื่อวัยกลางคนแล้วก็มุมมองการใช้ชีวิตแบบสงบนิ่งขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าเขียนคอมเมนต์มาเล่าเป้าหมายของคุณนะฮะผมอยากอ่านจริงๆนะครับคืออยากรู้ว่าคนอื่นเนี่ยคิดยังไงกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ